สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel งานนี้เดือดแน่นอน น้องโอประกาศกร้าวหลังสางแค้นก้องธรณีถึงกับโพสต์แบบนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย นักมวยไทยจอมเก๋าที่ได้โอกาสสางแค้นก้องธรณี ส.สมหมาย นักชกรุ่นน้องในศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนักมวยไทยจอมเก๋าวัย สามสิบแปด ปีที่ขยับหลังการชกน้องโอ อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ได้ออกมาเปิดใจว่าพร้อมที่จะลุยในพิกัดใหม่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์และพร้อมเจอได้กับนักมวยทุกรายในรุ่นนี้ ขอบคุณพี่ชาตรีและ ONE Championship ที่ยังคงมอบโอกาสให้ผมได้พิสูจน์ตัวเอง แม้หลายคนจะมองว่าผมแก่ผมไปต่อไม่ได้ แต่ทางรายการก็ยังคงหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้เสมอมา รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์สำหรับผมมันสนุกมาก มันจะต้องดีขึ้นอีก ผมจะพัฒนาตัวเองต่อไปในการชกรุ่นนี้ และยังมีนักชกเก่งๆอีกมากมาย ผมพร้อมชกทุกคนในรุ่นนี้ต่อไป นักมวยไทยจอมเก๋าเปิดใจ สำหรับเข็มขัดแชมป์ ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ปัจจุบันได้ว่างลงหลังจากที่รถถังจิตเมืองนนท์เจ้าของแชมป์คนเก่าตกตาชั่ง หลังไม่สามารถทำน้ำหนักให้อยู่ในพิกัดได้เมื่อปลายปีที่ผ่านมา เราต้องมารอลุ้นกันดูนะครับ ว่าคู่ระหว่างน้องโอ๋กับรถถังจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไร ถ้าสองคนนี้ได้เจอกันใครจะเป็นฝ่ายชนะ ลงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอย่าลืมติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ